หนูได้เห็นถึงแผงโซลาร์เซลล์ในปัจจุบันค่ะ ซึ่งมีการใช้แร่ซิลิคอนเป็นจำนวนมาก มันยังมีการปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยที่มากค่ะ จึงได้คิดเป็นนวัตกรรมนะคะ ที่ตอบโจทย์ในการลดการใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่มันเกิดขึ้นค่ะ
คิดค้นตัวนี้ออกมาครับที่ชื่อว่า Transparent Photovoltaic ครับ
โซลาร์เซลล์แบบโปร่งใสที่สามารถผลิตไฟฟ้าได้ หน้าต่างกระจกบ้านเรือนโดยปกติอะค่ะ ที่มันว่างเปล่าโดยไม่ได้ใช้ประโยชน์ค่ะ แล้วก็เปลี่ยนจากหน้าต่างเหล่านั้นนะคะให้มาเป็นโซลาร์เซลล์แบบโปร่งใสที่สามารถผลิตไฟฟ้าอีกได้ แล้วก็ยังสามารถที่จะสะท้อนแสงผ่านได้เหมือนกระจกด้วยค่ะ เป็นการใช้พื้นที่ที่มีอยู่อย่างจำกัดให้เกิดประโยชน์ค่ะ
ก็เหมือนกระจกที่เรายังมองว่ายังเป็นกระจกเหมือนเดิมยังใสเหมือนเดิมแต่ได้มากกว่าเดิมตรงที่มันสามารถผลิตพลังงานไฟฟ้าได้ครับ
โดยหลักการการทำงานของมันค่ะ คือแสงเนี่ยค่ะจะสะท้อนผ่านเข้ามาในแผ่น แอล เอส ซี ของเราค่ะ จากนั้นนะคะมันจะสะท้อนไปที่ยังขอบค่ะ มันก็จะสามารถทำให้เราเนี่ยสามารถผลิตพลังงานไฟฟ้าได้ค่ะ
แล้วก็ทำการศึกษาเชิงวัสดุแล้วก็เชิงสีครับว่าวัสดุไหนบ้างที่ทำการ coating และติดผิวได้ดีมันทำให้ product ของเราครับจะเห็นได้ว่ามีหลากหลายสีเข้าด้วยกันครับซึ่งสีที่ต่างกันเนี่ยก็จะเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันด้วยครับ
คนใช้เนี่ยก็จะสามารถที่จะ save ค่าใช้จ่ายด้านพลังงาน ทั้งเนี่ยยังช่วยในเรื่องของสิ่งแวดล้อมได้ด้วยค่ะ เพราะว่าแผ่น แอล เอส ซี ของเราเนี่ยก็เป็นการผลิตพลังงานสะอาดที่จะช่วยโลกของเราได้มากค่ะ
ถ้าเราสามารถเปลี่ยนด้านหนึ่งของตึกที่อยากใสปกติครับเป็นด้านหนึ่งของตึกที่สามารถผลิตพลังงานไฟฟ้าได้เนี่ยผมก็คิดว่ามันเป็นจุดคุ้มค่าของการลงทุนแล้วก็เป็นพลังงานที่ยั่งยืนครับ
ผลักดันเต็มที่นะครับ เปิดประเด็นให้ว่าตรงไหนที่จะต้องแก้ไขตรงไหนที่ควรจะเสริม ตรงไหนไปหาข้อมูลเพิ่ม แล้วก็ปล่อยให้นักศึกษาเรียนรู้เมื่อเจอปัญหาเราก็กลับมาคุยกัน เพราะฉะนั้นกระบวนการตรงนี้เป็นกระบวนการพัฒนานักศึกษาให้มีศักยภาพนะฮะแล้วก็มีคุณค่าในตัวเองขึ้นอย่างชัดเจน
ขอบคุณอาจารย์ที่ปรึกษานะคะ ที่คอยให้ความช่วยเหลือให้ความอนุเคราะห์ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆในทีมนะคะ ที่ช่วยกันทำงาน แล้วก็ทำให้งานนี้สำเร็จได้รุ่ร่วงค่ะ
สุดท้ายก็อยากจะขอบคุณโครงการฟอร์ดครับเพราะว่าตัวนวัตกรรมนี้จะนำไปสู่คนอื่นให้คนอื่นรู้ไม่ได้เลยถ้าเกิดไม่มีโครงการแข่งขันบอกว่าเออนวัตกรรมที่เราทำอยู่เนี้ยสามารถช่วยคนไทยได้ครับก็ขอบคุณโครงการฟอร์ดมากๆครับ